หาเงินก่อน หาเงินไปจ่ายค่าเหล้า เอาดู ดูเด้อพี่น้อง
คนหยิบสั้นจะขึ้นสูงตลอด สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
วันนี้ อาจจะไม่ขึ้นเลย แซ่บ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอากระปิวเลย
อืม เป็นสี่ป่ะ อ้าว อืม
เอาตัวนี้มาให้นี่ เป็นอย่างเดียวพอ
อืม
ไปเอาสอง สี่สูงโอ้ บ่มักสูงลงต่ำ สี่ต่ำ
เอาเลย อืมใส่หกสอง
หกสองเอามา ใส่สี่สาม
อืม
หกสูงมาบ่มักสูง หกสูงมีต่ำสาม หกห้าหกห้าเท่าไรหกห้า
สูงเบิด
จากใบ
หกใบ
หกใบจังได
หกหรือห้า
ห้าใบ
เอาติ เอาไปใส่สนะ ใส่หกใบ
ไป
สูงเบิดฮะ
เอาเปิดดู หก
มา
หก หกห้าอย่างก็ได้ดอก
หกอีหลีว่ะ
อู้
อ่าหกห้า
หกห้าอีหลีว่ะ
หกหา
หกห้าสอง
กินหมดแล้วพี่น้อง ขออนุญาต
นี่
ขออนุญาต ไม่มีสาม ไม่มีต่ำ ไป
สี่สูงบ่ถูก
สันคือเฮงแท้
สีสูงบ่ถือ
ถูกหกห้าหกใบ
อืม
แล้วก็อิหยังก็
สันคือเฮงแท้
หกสูงบ่
หนึ่งสองสาม
หกสูง
หกสูงมีอยู่ดิ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หกสูงอันนี้สิบ
สิบใบบ่
สิบใบบ่ได้หกสูงน่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อ่ะเอาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกจ่ายหกห้าไป
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งหมื่น
อืม มานมานมานโอ้ยขอบคุณค่ะ
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่น
ต้นไม้หมานี่
สามสี่ห้าหก
ขอบคุณค่ะ
ได้เงินเลย
เจ็ดแปดเก้าสิบ อ้าวสามหมื่นครบ หกสูงหมื่นหนึ่งเนาะหนึ่งสองสาม
หมื่นหนึ่งหกสูง
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ก็ว่าได้เจ้ามือนี่มันต้องขึ้นสูง
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เสียงว่าที่สุดนี่
ฮะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
ขอบคุณมากค่ะ
เป็นนานมาก
มาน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 โอ้ยมาเอาเงินโดยเฉพาะนะ
แม่นบ่ มาเสียเงิน
โอ้ยมาสะมาสะ
เด้อ
มาให้ไวดิ
มาไว้ดิ
ต่อให้ก่อน
บ่มาไว้เขากินเบิดบ่มีเงินนี่
เขาจะกินเบิดบ่คือเห็นนางซื้อๆบ่ได้จ่ายเงินคือกินมาเบิด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
พยายามเป็นแน่ ไปอยากจ่ายแทนเนาะ ยามมากินแน่
ขาแห้งยาว
ไปขายเนี่ย โคตรสูงเนาะ โอ้ย
นั่นทำนี่ก่อน เนี่ยยายนอนอยู่นี่ นอนกับหลาน
มัน
หลานนะ
อีกสายเป็นอยู่
แต่อาเป็นอยู่นอนกับหลาน
นั่น
อ้าว อันนี้ก็
อ้าวทั้งหมดทั้งมวล
กันไว้ก่อนนะจ๊ะ อ้าว
ทั้งหมดทั้งมวล
ต่ำเนาะ
ตำจ้ะ
อ่ะคอยลงต่ำสี่อยู่นี่วะ
สามตำกับเมนเอาบ่
ต่ำสี่ต่ำ
เดี๋ยวหาครีม
มากินเหรอ
หาสาม
เดี๋ยวข้างหลังแม่นบ่
หกใบ
แม่นแหละ
หาสองมาให้ผมนะ
จ้ะ
แต่มันหนุ่มดีแต่ว่ามันบ่หอม
สามหาสอง โอ้หาสองนี่อันตรายเลย
มันแถมมัน
บ่เอาหรอก
อย่า
น้ำยาล้างตา มันลดราคา
ข่อยว่ามันมีสี่นะ
อยู่เซเว่นมันได้ขายฟรีเลย
อืม
เอาไปซื้อน้ำยาล้างตา
เอาเปิด
อ่ะ เอามาเถอะมาหาสองมาใส่สี่สาม
หกใบหนึ่งแล้ว
ข่อยว่ามันมีสี่นะ
เอาหาสามแล้วก็หาสองดอกเนี่ยอืม
สี่สองนะลงน้ำข่อยสี่สอง
เออนั่นแหละ ข่อยมักสี่ น่าสิอยู่ตัวนั้น
เจ้าคือมักจะซีอยู่
ต่ำ
โอ้ยเจ้าเขย่าคอยเนาะก็น่า
สามต่ำ
มันมีแล้วก็ยังขอพี่โทร
สิอยู่แล้วตัวนั้น
อิหยังล่ะ
โอ้โหเอียวเอียว
ว้าหกเอียวเอียว
ขออนุญาตนะครับ
นี่ตัวนี้ เท่าไหร่เนี่ย
ขออนุญาตนะ
ว่า
หนึ่ง
ครับ
อยู่เด้อ
สองสามสี่ห้าหก
หกเอียวเอียว
เจ็ดแปดเก้าสิบเดี๋ยวค่อยซ่อมให้หมื่นหนึ่ง
แม่เจ้ามือ
วันนี้สัน
เอาไหมเต็งตั้มนะ
เจ้ามือไปกินเบิด
เต็งตั้มนะ
อย่างนี้
เอาให้เขาเจ้า
เอาแม่
หนึ่งสอง
เอา
มามา
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะซ่อมหมื่นหนึ่ง
นึกว่ามันเต็งเอียว
เต็งตั้ม
ตัง
ปวดข้อมือ
มันมาลงเพิ่นบ่ทันถืออยู่สองตัว
เอ๊ะคือเอียวดีแท้
สาวสาวันนี้สันจะกิน ฉันมากู้สิ อืม ดู
อืมมึงดูจะปลาตูด
น้ำตาคือไหลเป็นอะไร เสียเงินบ่
อืม
ใส่บ่ม่วนนี่ดีกว่าล่ะตัวนี้
โอเค
แข็ง
เออมาใส่แบบบ่ซับสลายเลย
แข็ง
คือเจียใหม่ ปานของโลตัส เป็นหยังก็บอก
กับเอือ
ลูกเพิ่มสาวเงา มันเพลียไหม
อืม อืม เพียรถเพียละ
หกสองกับหกเอี้ยวมาให้นะ
ยังละหกพัน
พันเอาไป แน่ลงน้ำกันอีกแล้วเอ้าไปเอาขึ้นให้ก็ได้
ยังละหกพัน
เอาหกพันเนาะ
อืม
หนึ่งแปด ห้าสี่สอง เต็งหกไปเต็งห้าเอ้ยเต็งหก ตอนนั้นออกห้า หกห้าสองเต็งห้าละ อืม มาใส่
เต็งสี่ สี่ห้า สี่สาม
แน่แม่นข่อยกักแล้วก็แล้วโอ้
เรียบร้อย
มักหากับสองไหมหาที่สองถือ
ไป
เต็งสี่
เอาไหมที่
ไม่ใช่ เอาไป
นี่หมายเตือนสิ
โอ้ ห้าสี่สอง
อ
อืมื
ม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
แม่นไปกักหาสองแล้วก็แล้วมักหากับสอง
เจ้าจุอีหยังเจ้าจุอีหยังเจ้าไรอี
หาสอง
สิบแปด
หาสอง
หยังเลย
ใบเลย
หาสอง
สิบแปดใบเลย
แมนสิบแปดใบ
อืม
ขึ้นสองใบ
สิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าหกเจ็ดสิบแปดเอา
กินแน่เงินนะเก็บดีๆ
ห้าสี่สอง
มาหา
ห้าสามห้าสี่ ห้าสอง
เจ้ามือกินเมดได้เจ้าบ่เก็บไว้ในกระเป๋า
ห้าสองเก็บมาสาบ่ได้เลย
เออ เก็บใส่กระเป๋าเลย
หกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้า เจ้ามือนี่เพราะเป็นหัวแล้วเพราะว่าอยู่นึกมาของตัวเองอยู่ด้วย เอาไปสิ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสอง
ขายอีหยังวะ
โอ้
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ย
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
บ่เอาดอกสูตรให้
ดูว่า
ให้บายน้ำแน่
ดูว่าจะไปเอาของเขา
ได้หลายบ่
ให้บายน้ำแน่เดี๋ยวหลายกัน
สองสามสี่ อู้ยังงามเลย
บ่งามปานใดคันหาสี่สองจั่งสิงาม
อืม
บ่เดี๋ยว
อืม
งามสำหรับข่อยนี่นะได้บ่ได้เป็นได
หกสองเอียวจะงาม
ฟังให้ใหม่เด้อ
อืม
ดูเอา ดูได้ดูเอา
ตามบ่
อืม
อืม หกสูง
อ่ะฟังเลยเจโซนพุ่นทั้งหมดเลยเต็งหาเต็งซี่มากักหาตำเด้อกักหาตำอันน่ะอยู่ต่ำสองหมดเลยต้นห้าสองห้าสี่หกสูงหกสี่อยู่ต่ำสองอืมตัวเต็งกักห้าต่ำ
ห้าสี่
ตกต้นห้าสี่ห้าสูง
ทั้งหมดนี่ล่ะ
ทั้งหมดทั้งมวล
อยู่ต่ำสอง
อยู่ต่ำสอง
อยู่ตามสอง
อืม
กักหาต่ำ
แล้วก็ กลางห้าต่ำ
ตัวเต็งไปกักหาต่ำสองกับเอียว
เสียหาเนี่ย
อือหือ
เอา
หกหกสอง
กักกับอะไร
กักกับบ่ถือ
เรียบร้อย
เสียหกสูงเท่าไหร่หกสูง
ย้ำถือบ่ถือเนาะ
กากก็ไม่เหลือ
เท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบใบ
บอกแล้ว
โอเคเสียแค่หกสูง
อืม
หมื่นหนึ่งของผู้ใดหกสูง
เพียหานะเพีย
ของคอยของคอย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สิแห้งกันยังน้อยก็บ่ได้เนาะ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
บ่
ตัวเดียวก็ได้พระเอกก็สิได้จ่าย
หนึ่งหมื่น หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ขอบคุณค่ะ
แต่บ่ได้ถืออยู่
เก้าสิบสามหมื่นไป
โอเค
เพื่อจะสิถือก็บ่ได้ครึ่งล้าน
เป็นยังวะถืออยู่ถือแสนหนึ่งว่าซั่นแต่ว่าเสียไปครึ่งล้าน
ห้าหกสูง
ครึ่งล้านมันบ่พอแล้วบ่อ้าวดูเด้อพี่น้องตัวนี้มันกระแรงมันโด่งต่างไงได้แบบนี้พลิกไปอีกพลิกมันไปพุ่นตั้งหน้าพุ่น
อืม
สามเป็นสี่สี่บนอาเรือหรอกกินหกกักสี่ต่ำ
อ้าว
กักสี่ต่ำเอามาอยู่หกสอง
อิหยังน่ะ
อืม
เดี๋ยวฟังได้เจเด้อ
ห้าใบห้าใบ
โอเค
เดี๋ยวฟัง
อืมอืม เต็งสาม
นี่กับนี่อยู่คือเก่าเด้อตัวตัวเด้อ
สองเอี่ยว
ตัวเต็ง
สองอันอยู่คือเก่า
ตัวกับกับ
อืม หนึ่งสองสามอยู่คือเก่าตัวตัวหนึ่งสองสามนอกนั้นเอาหมดเลย อยู่ต่ำสามกับหกสูงอย่างละครึ่ง
อืม
เด้อต่ำสามกับหกสูงอย่างละครึ่ง
อืม
ยันมาหกสามเอียวนะ
<laughs>
ตามสามกับหกสูง
เออเอาเอาตัวนี้เนี่ยคอยที่คอยเอาเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
ต่ำสามกับหกสูง ชม
เรียบร้อย
หกสูง
เรียบร้อย
ต่ำสามกับหกสูง
สี่สอง
เต็งสี่
หนึ่ง สอง
สอง
สาม
สาม
อ
สี่
สี่
ืม
ห้า
ห้าเออถึงแล้วล่ะ
บ่ดอกไปเนาะเออ
เออค่อยก็จะจ่าย
เออแล้วค่อยจ่าย
อันนี้สันกินดิ
กินเบิด
แม่นว่าเจ้าไอ้แยกให้ข่อยซะก่อนมันมันเหลือเท่าไหร่
อืม
แยกซะก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองสามสิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
อย่างละครึ่ง ได้หมื่นห้า
ในหมื่นห้า
หมื่นห้าเจ้าสอบมาอีก
หมื่นห้า
หมื่นห้าโอเคเจ้าสอบมาอีกหมื่นห้า
โอเค
อันนี้กัก นี่เดี๋ยว ข่อยเต็งหกเนาะที่แรกเต็งหกเจ้าเต็งสี่ข่อยไล่ไปเต็งหก
ข่อยเต็งสี่อันหนึ่ง
อืม
เจ้าไหลมากักสี่ตามเสียทุนไผทุนมัน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
เจ้ามากักสี่ตามเจ้าขายหก
หกเจ็ด สิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้า
เจ้ามาเต็งต่ำกับเต็งสี่ ได้ทุนขึ้นทุนไปขึ้นทุนมาข่อยมากักหกสามบ่ได้บ่เสียของข่อยกับ
อืม
สิบห้าใบ
ของเจ้า สอบมาอีกหมื่นหารบ่
เด้
สี่สองเพิ่น
อ่าสี่สอง
สองกับสี่สอง
นี่หมื่นห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะไป
คุณค่ะ
อืม
สี่สอง
อืม
ห้าสอง
ห้าสองห้าสาม
ห้าสอง
หนึ่ง
ห้าสอง
อืมสี่ห้าอืม เต็งห้า
มักสามป่ะ หกสาม ห้าสามหกสามอันนี้ก็ได้ สี่สี่กับห้าป่ะ สี่สิบห้า ติ่งสามไหม ห้าสี่ อืม ทีมบ่เกี่ยวกับสาม ไปใส่สามสอง อ่ะเปิด
หก ห้าห้า
ห้าหก
เอา
ห้าหกแล้ว
หกห้าเดียว เรียบร้อยอีกเด้อเด้อพี่น้อง ฉันกินได้สบาย
เต็งห้าเท่าไหร่หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
จึงหาเมื่อแรงของเพื่อน
ขออนุญาตเก็บมัน
โอเค ข่อยมาใส่สามอย่างเดียวเลย โอ้เจ๊เขย่าไปยังไงวะ
ตอนนี้มารับทรัพย์
เอาไปโทรศัพท์
อ่า หนึ่งสองสาม
หลังจากที่เสียมานาน
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะเต็งห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะเต็งห้า
อืม
สามโมมี เต็งสี่ก็บ่มีเนาะ
เนียนเวลาก็มีตึงซี่ออกมา
อืม
ไปหากับหก
มันบ่แม่นเสียงสี่นะ
สิมาสี่บ่เนาะ
อืมเออ
มันเสียง
มาหาบ่มาสี่
นึกว่าเสียงสามมัน
เด้อพี่น้อง
เกิน
โอ้ปวดฟันว่ะ อันนี้ก็บ่เสียบ่นัวจางเซลเร็วอยู่ บ่สมกับความราคา
อ้าว
ตามืดเฉพาะหนูแสบ
อืม
อ้าว
เจียอย่างนั้นเนี่ยมันอย่างนั้นเนี่ยจากนอน
สามสองเท่าไหร่ เดี๋ยวนะ หกสี่
สามสองสามสี่ติ่งสาม
หกสี่ หกสาม สี่สองเนาะอันนี้
แม่น
ว่าสามมาหกสี่สองบ่เอาดอก เต็งหก
จะมาเลย
หกสาม หกสี่ ไอ้หกหกสองไปเต็งหกเลย บ่เอาแต่ตัวเต็งเออ
งี้ก็ตีเขาก็บ่
เออ เดี๋ยว
กดรีโมทก่อน
จังสั้นเอาสี่เจ
เอาจังได
สี่สองสี่สามเนี่ย ไปอยู่หกสูงเลย
โอเค
สี่สองสี่สามไปอยู่หกสูงเลยนะ
สี่สองสี่สามหกศูนย์
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้จะไปนะ
หกใบเอาไปเลย หกใบเอาเอาจะเอาเอา ไปอยู่หกสูง
ถูกไปได้ไหมเนาะ
อืม
อืมน้องเอียว ไหนสิใบบ่
หมื่นสอง
อืม
อืม
เปิด
ห้าห้า
อืม
ห้าห้าสองไป
หามา
สองสาม
สามเอียวห้าโอ้ยห้าสามเอียว
อื ม เดี๋ยวจะตามเอียว
อ่าสามเหี่ยว
เห็นหกสองเอียว
ขออนุญาตเก็บเงิน ไม่มีหกกินได้หมด
ตาก่อนคือว่ามาวะ เดี๋ยวเท่าไหร่เต็งสาม
เต็งสามหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
แม่น
ไอ้ตัวตด มีบ่บ่ถือเดี๋ยวเนาะ
บ่มี บ่มี
ไปเอาสี่สองกับเอียง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หกเอียวสอง
กับของตัว
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตีเสียบ่
เป็น หมื่นหนึ่ง
เรียกเสีย
เป็นสองหมื่น สองหมื่นพอดี ทั้งหมด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่ะสองหมื่นเต็งสามของใคร
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบไป
ตัวตด
ได้จักใบ
มีถือวะ ตัวตดว่ามีถือเดียวเนาะ
บ่ถือ
มีรถ
ตดไปเอา สี่สอง สี่สาม
เดือเดียว
เสียงคือจังไง เสียงคือจังสามตอนนั้นมันออก
หาสามสาม
หกหาเอียว
หกสามสามเลยหาสามสามดอก
หก
ใจไม่ตรงกันอีกละ อ่าเฮีย
อืมเขาก็จังปิดเสียงไว้นะฮะ
ปิดจะได้มันบ่
เดี๋ยวพอโทรตามนะอ้ายลูกน้องโทรตามแล้วเว้ย สิได้เมื่อไวๆเนี่ยตอนนี้
ไม่ไปเขาเนี่ย
อืม ติงหกเลย
อืมเต็งห้า
หกหาเอียว ไปหกหาเอียว
นี่เด็ก
เต็งสามบ่
ตัวติ่งหาบ่
เต็งสาม ไปอยู่เต็งหก
อืม หกสี่อืม
ฟังได้จี ค่อยเอาตัวนี้เด้อ หนึ่งสองสามสี่อยู่ต่ำเอียว
อืม
กันบ่มาหกหาเอียวสิมาหกหกเอียวเอียวเลย
หนึ่งสองสามสี่
แมนสี่ค่ะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่
ทำเอียวบ่เอาใส่เอามาใส่หกสูงเลย
อยู่ต่ำเอียว
อืม
อ่ะเบิ่งได้วันเด้อ
ตอนนี้หกศูนย์
กันเบิ่งเสือก
บ่กินกระเทถิ่มมัน
อืม อู้สุดยอด
ห้าห้าเป๋าห้า
เต็งห้า
สองหมื่น
คอยโดนหกหมื่น
โดนไหนโดนเสีย
เสียแล้วนะ
ห่วยสองหมื่นแปดหมื่นพอแล้วเจ้าหกหมื่นจังไหนสามดอก
อืม
<laughs> หกหมื่นมาซาน
เอาเสียหกหมื่นเนาะ
แปดหมื่นพอแล้วเจ้าสิว่า
แปดหมื่นกับทุน
หกหมื่นจังไหน
นั่นเนาะ
มันยังคือใส่ขากใส่ดีแท้
อ่า
ใส่สองหมื่นเนี่ย
มาเป่าหาเออ
ซองเห็นบ่ได้จังได
ดีนะข่อยบ่ได้จับก่อนข่อยว่ามันสิมาหกหาเอี่ยว เลยบ่ได้เฝ้าจับ
คือหอนว่ะ
โอ้
สี่หมื่นไม่แล้วยิบเจ็ดปุ่นอะ
หอนว่ะ ลงมาเนี่ย มือมันหนาวเหรอ
อ๋อสามสิบสี่สิบห้า
สบายดีเจ๊ยังมันขึ้นนี่มันหนาวเลย
แปดเอ้ยหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
ขอบคุณค่ะ
แปดครบ เสร็จแล้วนี่หมด